Test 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 ว้าวโคตรดี แอปพลิเคชันใหม่มันโคตรดีจริงๆเลย แคปไปดู โคตรเจ๋งบอกเลยโคตรเจ๋ง ปกติมันไม่มีขึ้นนะเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยมันไม่มีขึ้นนะ เฮ้ยอันนี้มันขึ้นครั้งแรกเลยนะ เฮ้ยแอปมันเจ๋งว่ะเฮ้ย นี่สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับไม่เจอกันหลากหลายวันนะครับเพื่อนๆฮะสวัสดีครับไม่เจอกันต้องหลากหลายวันนี่ให้ดูแอปพลิเคชันโคตรดีนะฮะนี่ เมื่อก่อนมันไม่มีนะแบบเนี้ยแบบอันเนี้ยแบบไอ้ตรงเนี้ยมาอวดเฉยๆไม่มาอวดเฉยๆเนี่ยเห็นปะมันจะมี Wi-Fi บอกด้วยมีกิกะไบต์บอกด้วยมีแบบไมค์บอกด้วยแล้วก็มีสัญญาณ แบตเตอรี่บอกด้วยโอ้โหโคตรเจ๋งอะ เฮ้ยนี่มันเพิ่งอัปเดตใหม่เพิ่งเห็นนะฮะหรือว่าผมไม่ได้ไลฟ์สดนานก็น่าจะเป็นอย่างนั้นด้วยนะครับเฮ้ยแต่ว่าถ้าใครอ่ะบอกเลยนะถ้าใครทำแบบด้านเกี่ยวกับการไลฟ์สดเนี่ยแนะนำแอปนี้เลยแอปอะไรนะพรีเมียมเหรอพรีเมียมพีระมิดไลฟ์อะไรสักอย่างนี่แหละพรีเมียมหรือพีระมิดไลฟ์อะไรสักอย่างเดี๋ยวรอลงไลฟ์เดี๋ยวมันจะมีขึ้นตรงนี้ รอลงไลฟ์มันจะขึ้นโลโก้บอกตรงนี้นะครับยังไงก็ไปโหลดกันมาได้นะเป็นแอปฟรีแต่ว่าใช้งานดีมากแต่อย่าโหลดกันเยอะนะโหลดเยอะเดี๋ยวมันจะปรับเป็นเสียตังค์ผมว่านะถ้าคนรู้จักเยอะนะจ๊ะ สวัสดีนะครับไม่เจอกันต้องนานเลยครับคุณแม่นะ ช่วงนี้ผมต้องพูดกับเพื่อนจริงๆนะมาเปิดใจแบบโดยตรงเลยนะว่า ผมอาจจะ ได้เจอกับเพื่อนๆน้อยลงแล้วนะครับ อาจจะเจอกับเพื่อนน้อยลงแล้วนะครับอันนี้น้อยแบบน้อยจริงๆนะเพื่อนๆเพราะว่าช่วงนี้นะครับช่วงนี้นะครับผมต้องทำงานนะครับเป็นงานที่ <laughs> พูดเหมือนก่อนหน้านี้ไม่ได้ทำงานเลยนะฮะพูดเหมือนก่อนหน้านี้ไม่ได้ทำงานนะ <laughs> คือทำงานมาก่อนแล้วแต่แค่ช่วงนี้มันจะงานหนักขึ้นครับงานมันจะหนักขึ้นแล้วก็เรื่องไลฟ์อ่ะมันจะน้อยลงนะครับมันจะน้อยลงตรงที่ มันไม่ได้มีเกณฑ์หรือว่ามันไม่ได้มีงานออกไปข้างนอกนะมันก็เลยต้องลดการไลฟ์ลงนะแล้วก็ไปทำงานในออฟฟิศที่มากขึ้นนะครับก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้ไลฟ์เท่าไหร่ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ <laughs> ด้วยนะครับเห็นไหมไม่ไลฟ์นานมันก็ตะกุกตะกักเห็นไหม ถึงไลฟ์บ่อยมันก็ตะกุกตะกักนะคุณน้ำถามว่าสวัสดีพี่กรุงเทพฝนตกไหมที่ชลบุรีฝนตกก็ตอนเช้าตกฮะที่ลาดกระบังตกนะครับแถวบ้านตกปุ๊บแบบน้ำท่วมอ่ะผมต้องพายเรือออกมาข้างนอกนะฮะเฮ้ยในน้ำท่วมจริงตกหนักมากอยู่ๆก็ตกนะแต่ว่าพอขับมาบางนาครึ่งซีกอ่ะขับรถมาครึ่งซีกอ่ะหายไม่ตกแล้วนะจ๊ะ28 28ไป Impact ไหมคะอ๋อ28งานแมวที่ใหญ่ที่สุดใช่ไหม เห็นเขาบอกว่างานแมวที่ใหญ่ที่สุดผมเห็นมาคร่าวๆใช่ไหมพี่แป้งไปหรือเปล่าพี่แป้งไปผมก็ไปเอางี้ดีกว่าอ่ะพี่แม่ไปผมก็ไปอ่ะฮะ มีใครอยากให้ไปไหมอันนี้ก็เพิ่งไปเจอข่าวมาเหมือนกันนะว่า28มันมีงานแมวนะครับเป็นงานแมวที่ใหญ่ที่สุดของไทยของที่ใหญ่ที่สุดในรอบอะไรไม่รู้สักอย่างแต่เป็นงานแมวที่ยิ่งใหญ่ที่สมฐานะที่เพ็ทพาเพลินจะไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากให้เราไปก็พิมพ์มานะครับแต่ว่าถ้ามีเวลาเนี่ยพูดเลยว่าเดี๋ยวจะไปให้แน่นอนนะครับเดี๋ยวจะไปให้แน่นอนนะถ้ามีเวลานะเพราะว่าเราไม่ได้ไปไลฟ์สดข้างนอกนานมากแล้วนะครับไม่ได้ไปไลฟ์สดข้างนอกนานมากแล้วไปข้างนอกผมอาจจะตะกุกตะกักนะเพราะว่าเขินอาจจะแบบกลัวมีแฟนคลับ FC มาตบไหล่หรือเปล่าอาจจะเป็นไปได้เพราะผมอาจจะดังในระดับนั้นเลยหรือเปล่าเฮ้ย ล้อเล่นล้อเล่นมีแต่ตบหัวผมว่าถ้าดูทรงแล้วนะฮะมีแต่คนเกลียดมากกว่านะจ๊ะ เกลียดเพราะนิสัยอย่างนี้เนี่ยแหละนะฮะ ไม่อยากให้โหลดแล้วโปรโมททำไมคะคือมันแอปมันดีจริงๆคุณนราธิวาแต่ว่าคนเรามันจะไลฟ์สดอะไรเยอะแยะนะครับมันก็ปล่อยเป็นหน้าที่ของอินฟลูเอนเซอร์อย่างผมก็พอนะจ๊ะ ก็ไงก็สวัสดีทุกคนนะครับแอดไปเถอะค่ะ แอดไปเถอะค่ะก็อยากไปเหมือนกันถ้าไม่ติดงานก็จะไปนะจ๊ะแล้วอีกครึ่งซี่คะทำไมไม่ขับมาด้วยหรอคะ ก็ขับมาไงถึงได้บอกอยู่ว่าครึ่งซี่ฝนตกอีกครึ่งซี่ไม่ตกไงจ๊ะ ไม่มีเกียรติแต่มีแต่คนรัก ถ้าเจอคุณนรันทิวาเข้ามาหอมแก้มผมได้ไหมคุณนรันทิวาจะเข้ามาหอมแก้มผมจะได้ไหมมันจะเป็นไปได้ไหม นี่วันนี้เมนูถ้าเกิดว่าผมมาไลฟ์สดถ้าไม่มีข้าวอย่าใช้คำว่าเป็นไลฟ์จริงใช้คำว่าไลฟ์ปลอมนะฮะถือว่าเขาดูดคลิปผมมาลงช่องตัวเองนะครับโหลดคลิปเก่ามานะ ไลฟ์จริงต้องมีผมกินข้าวนะฮะจำไว้นะฮะถ้าวันไหนผมไม่กินข้าวก็จะเป็นเรื่องใหญ่นะฮะถือว่าผมพลาดเองนะครับถือว่าพลาดเองนะครับคือถ้าวันไหนผมไม่กินข้าวบล็อกได้เลยบล็อกเพจได้เลยนะถือว่าเป็นตัวปลอมนะจ๊ะแอดชื่อว่าพรฮับหรอครับไม่ใช่ครับพรฮับนั่นเป็นเว็บที่เว็บโปรดที่ดูตอนกลางคืนเฉยๆฮะ มาปุ๊บก็ชวนทะลึ่งตึงตังเลยนะฮะคุณแม่นะ ขออนุญาตถอดข้าวเอ้ยไม่ใช่ถอดข้าวถอดเสื้อนะจ๊ะ พอดีว่าต้องเอาจริงแล้วถอดเสื้อเอาจริงแล้วนะฮะต้องกินข้าวนะฮะอุ้ยถอดเสื้อปุ๊บสี drop เลยนะจ๊ะ นี่ต้องมาบอกก่อนนะครับว่า วันนี้ก็ไลฟ์แป๊บเดียวนะครับมาไลฟ์แบบมาเปิดตัวเผื่อเพื่อนๆคิดว่าเฮ้ยหายไปแล้วหรือเปล่าจะได้มากดติดตามกันเหมือนเดิมนะครับยังอยู่นะฮะยังอยู่นะฮะยังอยู่นะจ๊ะแอดมิวยังอยู่เหมือนเดิมนะจ๊ะ แต่ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีงานใหม่เข้ามา2งานก็คืองานข่าวที่ผมอ่ะจะต้องอ่านข่าวในทุกๆวันนะครับก็จะเป็น คอนเทนต์ใหม่นะครับที่เราจะทำนะอย่างอันนี้นะ อย่างอันนี้ล่าสุดที่ลงไปก็คือโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยฆ่าชีวิตไปแล้ว2รายในกรุงในประเทศไทยนะครับในประเทศไทยนะครับเป็นข่าวนะเป็นข่าวนะไม่ใช่เป็นคลิปแบบคอนเทนต์เลอะเทอะหรือบอกสาระนะครับเป็นข่าวที่เกิดขึ้นอัปเดตจริงๆภายในวัน2วันหรือว่าวันนั้นเลยนะครับ ก็ยังไงฝากเพื่อนๆด้วยนะครับฝากเพื่อนๆด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะจ๊ะจะได้ทำตามทันกระแสบ้างเมืองนะครับบ้างเมือง พูดจาอะไรวะเนี่ย <laughs> พูดจาอะไรวะเนี่ยถอดข้าวเห็นไหม คนที่พูดตัวปลอมไหมครับหมูพูดผิดขนาดนี้ยังเป็นตัวปลอมเหรอคุณแม่นถ้าพูดถูกทุกวันเนี่ยอันนั้นน่ะตัวจริงเอ้ยอันนั้นตัวปลอมนะฮะถ้าพูดถูกอักขระเป๊ะทุกวันเนี่ยอันนั้นตัวปลอมนะจ๊ะจำไว้เลยว่าถ้าเกิดว่าไลฟ์สดครั้งไหนเนี่ยผมพูดแบบเหมือนนักข่าวแบบมืออาชีพอะบล็อกได้เลยนะฮะมันไม่มีวันเป็นอย่างนั้นได้แน่นอนนะจ๊ะ แอดคลายลิ้นก่อนนะฮะคือมันไม่ได้ไลฟ์สดนานไงไอเราก็หัวไปก่อนปากไปก่อนหัวด้วยสิปากไปก่อนหัวที่จะคิดด้วยนะสินะฮะ นี่นะครับยังไงเพื่อนๆผมฝากด้วยนะครับเป็นคอนเทนต์ของข่าวนะผมเอาเวลาไปทำข่าวมากกว่านะช่วงนี้เพราะว่าช่วงนี้ต้องทำคอนเทนต์แนวใหม่ๆแล้วนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเพจมันนิ่งอ่ะเพจมันนิ่งมันจะมีแต่คลิปไวรัลให้เพื่อนๆแบบติดตามแต่คลิปไวรัลก็ไม่ได้เพราะว่าอย่างทาง YouTube อ่ะเราก็เจอปัญหาที่ โดนหรือเอาคลิปไวรัลออกไปให้หมดนะเพราะว่ามันไม่ใช่คลิปแบบคลิปส่วนตัวคลิป original ของเรานะเพราะฉะนั้นเนี่ยทาง Facebook อนาคตมันอาจจะเป็นไปได้นะเราก็เลยต้องทำคอนเทนต์ให้มันแบบมากขึ้นนะเพื่อนๆมันก็เลยไม่มีเวลาในการไลฟ์สดนะจ๊ะ อย่างเนี้ยคลิปข่าวผมก็ต้องหาข่าววันหนึ่งหาข่าวเสร็จปุ๊บแล้วก็ต้องมาพูดเปิดรายการแล้วก็มาตัดต่อนะยังไงก็ฝากเข้าใจกันด้วยนะจ๊ะคุณแม่นด้วยนะจ๊ะฝากเข้าใจด้วยนะจ๊ะอาจจะเจอกันนะผมจะพยายามอย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งอ่ะต้องสักครั้งแน่ๆถึงจะเจอกันอย่างน้อยแน่ๆไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนๆจะลืมแล้วก็เบื่อขี้หน้ากันไปก่อนนะจ๊ะ1 ครั้งมากสุด2 ครั้งนะครับถ้าเกิดว่าว่างจัดก็3 ครั้งนะครับคุณแป้งบอกว่าสู้ๆนะฮะสู้กับผมก่อนหรือเปล่าล่ะ เอามีดไปคนละเล่มไหม กินสเต็กกันนะฮะกินสเต็กกันบอกสู้ๆเปลี่ยนมากินสเต็กกันดีกว่านะจ๊ะ คุณแป้งเป็นไงบ้างฮะกระเป๋าที่ได้ไปยังใช้อยู่หรือเปล่า แล้วคุณแป้งไปหรือเปล่าวันที่30ใช่ไหมเอ้ยวันที่28ไปไหมงานมันมีถึงวันไหนบ้างนะคุณแป้งอันนี้ผมดูแบบคร่าวๆมาแต่ยังไม่ได้ดูละเอียดนะจ๊ะ แล้วก็อีกคอนเทนต์หนึ่งนะจ๊ะกินข้าวกับอะไรเป็นปลาเค็มฮะปลาเค็ม เป็นปลาเค็มปลาสลิดไม่ใช่ปลาเค็มปลาสลิดมันก็เค็มเหมือนกันนั่นแหละนะฮะหยวนๆกันได้นะจ๊ะ แล้วก็อีกรายการหนึ่งเนี่ยก็คืออันนี้ครับเป็นคอนเทนต์สรรหาสัตว์ที่มีอยู่แล้วนะซึ่งสรรหาสัตว์เนี่ยจะทำการลงนะครับทุกวัน อังคารกับพฤหัสถ้าเกิดว่าไม่ช้าก็จะ ตรงวันแต่ถ้าช้าก็จะเลื่อนไปหน่อยสักวันหนึ่งนะจ๊ะอย่างวันนี้เนี่ยจะมีคอนเทนต์อันนี้นะครับก็คือเสือกับสิงโตสู้กันใครจะชนะอ่ะเพื่อนๆคิดว่าใครชนะลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะจ๊ะเฮ้ยแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าข้อมูลถ้าผิดพลาดอะไรยังไงหรือว่าผลสรุปเนี่ยออกมาแล้วนะครับแล้วไม่ถูกใจเพื่อนๆเนี่ยก็เม้นด้วยความแบบกรุณานะเม้นด้วยความแบบ ใจเย็นๆนะฮะอย่าแบบอย่าด่ากันจนรู้สึกว่าไม่อยากจะทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ <laughs> คือหลังจากที่ไปดูข้อมูลแล้วก็ไปดูคลิปต่างๆที่เขาทำแบบทำคอนเทนต์แนวสู้กันของสัตว์อ่ะแล้วยิ่งสิงโตกับเสือมันเป็นอะไรที่คนแบบ โดนด่าเยอะมากนะฮะคนทำคลิปนี่คือโดนด่าเยอะมากมันเหมือนมีสองฝั่งไงทั้งฝั่งของสิงโตกับเสือเอาจริงๆอย่างผมเนี่ยก็เทไปทางเสือผมชอบเสือนะฮะแต่ว่าข้อมูลเนี่ยผมก็ไปหามาพยายามเอาข้อมูลที่มันเป็นแบบ หลักจริงๆอ่ะวิชาการจริงๆอ่ะอย่างแบบศักยภาพมันจริงๆอ่ะนะฮะยังไงก็ถ้าเกิดว่าไม่ถูกใจก็ถือว่าเป็นคลิปดูสนุกสนุกขำๆนะจ๊ะอย่าไปคิดมากนะจ๊ะคลิปพวกนี้เพราะว่าตามธรรมชาติจริงๆแล้วมันไม่มีทางโอกาสได้เจอกันอยู่แล้วนะจ๊ะถือว่าทำสนุกสนุกขำๆนะจ๊ะดูแล้วอย่าคิ้วขมวดอย่าเครียดนะจ๊ะ แล้วส่วนใครอยากดูคู่ต่อสู้ของสัตว์ตัวไหนก็ลองคอมเมนต์กันมาหลังจากลงคลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะส่วนทาง Facebook เนี่ยอาจจะต้องรอก่อนนะเพราะว่าทาง Facebook เราจะลงเป็นเวลาพรุ่งนี้นะครับลงพรุ่งนี้ 9:40 เป็น 9:40 นะครับน่าจะประมาณนั้นนะน่าจะประมาณ 9 โมงนะฮะลงตอนเช้านะส่วนวันนี้ก็จะลงทาง YouTube ก่อนนะครับทาง YouTube ดูแล้วยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะจ๊ะมันเป็นคลิป original ของเรานะก็ยังไงก็ฝากด้วยลูกค้าจะได้เข้านะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆเห็นถึงความตั้งใจจริงๆเพราะว่าถ้าเพื่อนๆไปดูแบบเปรียบเทียบเลยนะคลิปแรกๆที่ผมอัดแบบสรรหาสัตว์อะคือผมดูสคริปต์เพราะว่ามันไม่มีเวลาเตรียมการนะฮะผมก็ดูไปเนี่ยตั้งโทรศัพท์ไปแล้วดูไปเงี้ยแต่คลิปหลังๆอ่ะพวกงูพวกจระเข้หรือว่าคลิปล่าสุด สิงโตปะทะเสือเนี่ยผมไม่ได้ดูสคริปต์นะผมจำมาจากบ้านนะอาจจะมีแวบๆไปดูบ้างนะจ๊ะ มันก็เลยเป็นอะไรที่แสดงถึงความตั้งใจเพื่อเพื่อนๆนะจ๊ะยังไงก็ฝากด้วยนะจ๊ะ กลับบ้านก่อนนะคะแอดฝนจะตกแล้วโอเคครับพี่แป้งยังไงใครจะกลับบ้านก็รีบกลับบ้านกันได้เลยนะจ๊ะเพราะว่าตอนนี้น่าจะ ฝนน่าจะเริ่มทยอยทยอยตกกันแล้วนะจ๊ะพื้นที่ไหนฝนตกบ้างคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะจ๊ะ ตอนนี้มีแถวไหนฝนตกบ้างหรือเปล่าตอนนี้บางนาก็มืดๆตึบๆแล้วนะจ๊ะน่าจะไม่นานน่าจะตอนที่ผมออกจากไลฟ์นี่แหละน่าจะตกนะจ๊ะพี่พินโยสวัสดีนะจ๊ะไม่เจอกันต้องนานนะจ๊ะสวัสดีนะจ๊ะ กินอะไรกินนี่ครับเป็นข้าว ปลาสลิดครับปลาสลิดกับนี่ปลาสลิดกับพริกน้ำปลานะฮะเพิ่มความเค็มเข้าไปอีกนะฮะ อร่อย เจ้านี้กินบ่อยเพราะว่า มันไม่มีอะไรจะกินนะฮะ มันไม่มีอะไรจะกินด้วยแล้วมันก็มันอร่อยจริงมันอร่อยจริงนะฮะมันเก็บไว้ตอนเย็นได้นะฮะ ลมแรงมากนะฮะระวังปิวนะฮะพี่พินโยฮะจับไว้จับไว้ถ้าผมอยู่ข้างๆนี่จะให้เกาะแขนนะเนี่ย โชคดีนะถ้าอยู่ข้างๆเนี่ยผมจะให้เกาะแขนนะตอนนี้เกาะคนอื่นไปก่อนนะจ๊ะ คลองหลวง มืด ตกรอบที่3แล้วโอ้ตกบ่อยเหรอฮะ ตอนนี้น้ำท่วมหรือยังคลองหลวงเป็นไงคลองหลวงน้ำท่วมหรือยัง ใครจะไปคลองหลวงไปเที่ยวไปซาฟารีเวิลด์หรือว่าไปอะไรนะไม่ใช่ซาฟารีเวิลด์เดี๋ยวไปดรีมเวิลด์ตอนเวลานี้เผื่อมีคนอยากไปดูตอนกลางคืนนะฮะ ก็หลีกเลี่ยงไว้นะเพราะว่า คลองหลวงตอนกลางคืนมันรถติดนะฮะเวลารถติดก็ติดหนักๆเลยนะครับ แอดสู้ๆนะคะสรรหาศาสตร์สนุกมากๆเลยเห็นถึงความตั้งใจแล้ว คุณนรัญญิวานี่ ถ้ามีโอกาสจริงๆผมจะดึงคุณนรัญญิวามากอดข้างๆกายจริงๆเลยนะ เฮ้ยเป็นคำกำลังใจที่ผมรู้สึกว่า มันอบอ้อมอารีกับผมมากๆเลยนะฮะฟังแล้วมันรู้สึกว่า ถึงไม่มีใครชอบเราถึงคนดูจะน้อยแต่ว่ามีคนที่รักเราแค่น้อยคนมันก็เป็นอะไรที่ <sighs> อบอุ่นหัวใจเหลือเกินนะฮะแต่ว่า มันไม่มีรายได้นะฮะ เพราะว่าคนดูมันน้อยนะฮะคนดูน้อยนะฮะคนดูน้อยมันก็ไม่มีรายได้นะฮะเพราะฉะนั้นก็อยากได้ทั้งคนรักแล้วก็คนดูด้วยนะจ๊ะเพราะฉะนั้นก็ฝากดูกันด้วยนะจ๊ะไม่ใช่เห็นหน้าปกแล้วปิดคลิปหนีนะจ๊ะ มีไก่คุกไม่ขายหรอกครับผมเปลี่ยนบ้างเถอะฮะพี่ปิญโย <laughs> กินจนจะหน้าเป็นเหมือนหมี่ไก่คุกแล้วนะฮะเปลี่ยนบ้างนะฮะเป็นปลาบ้างนะฮะเริ่มจะเบื่อด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไม่ขายจริงๆพี่ปิญโยไม่ขายจริงๆวันนี้ไม่ขายจริงๆปกติขายวันนี้ไม่ขายน่าจะหนีฝนนะฮะขอนแก่นมืดๆแล้วค่ะแอดระวังเปียกนะคะ แล้วผมจะไปผ่านขอนแก่นทำไมขอนแก่นมันทางผ่านมากมั้งนะฮะ มันขากลับบ้านผมระหว่างบางนากับลาดกระบังมันจะผ่านขอนแก่นมากมั้งนะฮะมันจะไปผ่านได้ยังไงล่ะแอดรู้ได้ไงครับว่าคลองหลวงเนี่ยตอนกลางคืนรถติดเที่ยวบ่อยหรอคะ เด็กนี่นะเด็กม.กรุงเทพนะคุณนรันทิวาช่วยอย่าลืมนะ ว่าเราคือเด็กม.กรุงเทพนะหน้าตาอย่างนี้คือเด็กม.กรุงเทพนะคุณนรันทิวาต้องท่องให้จำต้องจำไม่ได้นะฮะ ดูตลอดครับดูช่องผมอะฮะหรือว่าอะไรฮะคุณกิฟต์สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับน้องมิวสวัสดีนะครับพี่กิ๊กครับ พี่กิฟต์ครับที่บ้านฝนตกไหมฮะพี่กิฟต์ฮะ อุ้ย จะ10 โมงแล้วจะ6:10แล้วผมต้องรีบกินข้าวแล้วเหลือปลาอีกต้องหลายชิ้นเลยเนี่ยดูดิ เหลือปลาหลายชิ้นเลยมัวแต่พูดนะฮะไม่ได้กินเลยนะฮะพี่กิฟต์ครับที่บ้านฝนตกหรือเปล่าครับ สวัสดีคนดู Facebook 12 แล้วก็ YouTube 5 คนนะจ๊ะ ขอรีบกินแป๊บนึงนะ อยู่กลับบ้านครับ ใช่ครับคลิปแอดโอ้โหตอบนานมากเลยนะฮะเหมือนคิดอะไรอยู่สักอย่างนะฮะคิดว่าดูจริงหรือเปล่านะจ๊ะพี่พินโยบอกว่าถ้าอยากเปียกเดี๋ยวไปสาดให้ที่บางนา ระวังผมสาดก่อนนะจ๊ะ ไม่ใช่สงกรานต์ก็เปียกได้นี่ขอแค่มายืนใกล้ๆคุณก็เปียกแล้วนี่ เป็นไงล่ะ นานๆมาไลฟ์สดทีหัวมันก็จะแล่นหน่อยนะ มีคนบอกว่าผมไลฟ์สดทีไรแล้วจับประเด็นไม่ค่อยได้นะวันนี้ผมมาพร้อมกับ หัวสมองที่โล่งนะฮะโล่งปลอดโปร่งนะฮะปลอดโปร่งบดสบายนะฮะ10 โมงเช้าแล้วเหรอคะยังครับยังครับ ระวังติดคอนะ นี่ เดี๋ยวขอรีบกินก่อนแล้วกันนะฮะกินอะไรจ๊ะกินปลาสลิดครับปลาสลิดนะ กินปลาสลิดครับพี่กิฟฮะลงไลฟ์ตอนไหนครับตอนที่ข้าวหมดนะฮะข้าวหมดปุ๊บหมดเลยนะครับน้องมิวอยู่ไหนคะเนี่ยอยู่ที่บางนาฮะยังอยู่ที่ทำงานอยู่เลยครับยังไม่ได้กลับบ้านกลับช่องเลยนะจ๊ะเดี๋ยวกินเสร็จก็จะกลับแล้วนะจ๊ะจะรีบกลับบ้านพึ่งกลับบ้านเลยนะจ๊ะไม่งั้นเนี่ยฝนตกแน่ๆนะจ๊ะ พี่กิฟกลับบ้านหรือยังพี่พินโยกลับบ้านหรือยัง ตอนนี้ 6:10 แล้วนะฮะเพื่อนๆที่ไหนฝนตกช่วยกรุณาบอกกันหน่อยนะครับตอนนี้รายงานสภาพอากาศที่ขอนแก่นนะครับมืดตึ๊บแล้วนะครับที่คลองหลวงก็ฝนตกแล้วนะครับตกทั้งหมด3รอบนะครับในวันนี้นะ ส่วนที่บางนานะครับที่บางนาตอนนี้ก็ฟ้าฝนกำลังมืดครึ้มแล้วนะครับ แล้วใครยื้อจับช้อนไหมคะก็กินสิคะคือมันด้วยความเกรงใจ <laughs> มันเหมือนกับตอนนี้คิดสภาพคือผมอยู่ในห้องคนเดียวแต่ว่ามีเพื่อนๆเนี่ยมาลุมอยู่ข้างหน้าผมอะ ซึ่งมันก็เกรงใจไงถ้าผมกินคนเดียวมันก็จะเหมือนกับเสียมารยาทนะจ๊ะ ยังจ้าโอเคครับยังไงก็กลับบ้านดีๆนะจ๊ะคุณกิฟจ้ะ กลับบ้านดีๆอย่าให้ผมเป็นห่วงนะจ๊ะ กินไปไลฟ์ไปบนรถแอด ไม่ต่างกับดู Fast and Furious นะฮะคุณแม่นะฮะมันจะเหมือนอย่างนั้นเลยนะฮะ เอาจริงๆอ่ะผมอยากไลฟ์บนรถนะแต่ว่า นโยบายของ YouTube ของ Facebook คือมันห้ามไลฟ์สดบนรถนะครับถ้าไลฟ์สดบนรถมันจะแบนนะจ๊ะ ผมไม่อยากไลฟ์บนรถนะคือมันเป็นการประหยัดเวลาในการที่ผมกลับบ้านนะฮะเพราะกลับบ้านเวลาใช้เวลากลับบ้านก็20นาทีก็ไลฟ์ได้แล้ว20นาทีถึงบ้านนะจ๊ะ ส่วนไม่รู้พรุ่งนี้ผมจะมาไลฟ์หรือเปล่านะยังไงก็รอติดตามกันนะจ๊ะ แต่ก็คิดว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยน่าจะ2ครั้งกำลังดีนะจ๊ะ อยากให้เป็นห่วงค่ะช่วงนี้เหงาเฮ้ยถ้าผมเป็นห่วงก็คุณกิฟต์ก็ฝากชูดให้มันแม่นๆหน่อยนะจ๊ะคุณกิฟต์ฮะผมพร้อมเป็นห่วงให้คุณกิฟต์ได้ชูดนะฮะ ช่วงนี้เหงาเป็นอะไรคุณกิฟต์ช่วงนี้คือแบบว่า ไม่มีคนแบบสนใจใช่ไหมไม่มีคนสนใจใช่ไหม คือมาดูผมเพราะว่าแบบคลายเหงาได้ใช่ไหมคุณกิฟต์ฮะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยครั้งหน้าเดี๋ยวผมต้องไป service แฟนๆกันสักหน่อยแล้วนะฮะถ้าเกิดว่าขนาดนี้พูดขนาดนี้ผมต้องไป service แฟนๆกันสักหน่อยแล้วนะฮะถึงเนื้อถึงตัวนะจ๊ะ แต่กลัวจะได้ออกรายการสืบเสาะเจาะข่าวเลย กลัวจะได้ออกรายการสืบเสาะเจาะข่าวนะฮะ ขับรถไป drift โชว์ไปใช่ไหมฮะ คว่ำ <laughs> อย่าว่าแต่ drift ผมคว่ำฮะเพราะตาไม่ยอมดูถนนนะฮะดูแต่ไลฟ์สดนะฮะ เฮ้ยช้อนอย่าเกิดมาเป็นช้อนดีกว่านะฮะช้อนเกิดมาเป็นช้อนแต่ตัดไม่ได้เลยนะฮะ เฮ้ย ช้อนพลาสติกนะฮะพลาสติกพลาสโตกนะฮะ โอ้โหพลาสติกนี่เป็นไงของจองของจอง แป๊บนึงนะใครผมอ่านไลฟ์สดเอ้ยผมอ่านอะไรใครไม่ทันนี่ขออภัยนะ มาดูคนน่ารักค่ะในกล้องอย่างน่ารักขนาดนี้ตัวจริงจะขนาดไหนคุณกิฟต์ฮะ คิดเอาในกล้องอย่างขนาดนี้ตัวจริงมันจะขนาดไหนฮึ คนจริงตัวจริงนี่คุณกิฟต์เจอนี่โอ้โหมีแบบโอ้โหล้มลงนอนนะวันก่อนนี่ผมไปเดินแถวเมกะ เดินเมกะเดินผ่านสาวนี่สาวแบบ อย่างนี้เลยนะ อย่างนี้นะบางแบบเพื่อนเขาต้องแบบช่วยแบบเฮ้ยเธอเป็นอะไรเราก็ช่วยแบบช่วยดันน่ะช่วยดันหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยแบบช่วยกระแทกอะกระแทกกระแทกเงี้ยเหมือนกับว่าเขาแบบขาดอากาศหายใจไปเลยอ่ะ ผมก็เลยหลังๆผมเวลาผมไปเดินเดินพวกห้างข้างนอกผมต้องใส่แมสนะ เพราะเวลาผมเดินผ่านผู้หญิงอะในห้างอะผมเดินผ่านพวก <gasps> เอ้ยอย่างเงี้ยแทบทุกคนนะ แล้วแบบเขาจะแบบหายใจเข้าแล้วไม่ยอมออกมาคือแบบ เหมือนกับลมหายใจเขาออกมาไม่ได้อ่ะโอ้โห <laughs> เฮ้ย กลายเป็น <laughs> ป๊อปสยาม2แล้วนะฮะตอนนี้กูเป็นป๊อปสยาม2แล้วนะฮะคนเกลียดเริ่มเยอะแล้วนะฮะ เฮ้ยแต่ถ้าผมเอาดีด้านแบบด้าน act ได้ดีขนาดนี้ผมไปเอาดีด้าน act ดีกว่านะฮะเปลี่ยน character ตัวเองก็ได้นะฮะ ไปเมกะมาตอนไหนครับโป๊ะแล้ว แล้วเป็นคุณนรันทิวาเคยยิ้มไหมฮะคุณนรันทิวาเคยยิ้มบ้างไหม ใครเป็นแฟนคุณนรันทิวานี่จะลำบากนะคุณนรันทิวาฮะ นี่มันแฟนหรือว่าศาลตุลาการฮะ พอจับผิดขนาดนี้ฮะแฟนหรือศาลตุลาการนะฮะ เขาจะอ้วกหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่อันนี้ก็พูดเกินไปนะพูดขนาดนี้ผมก็ไม่กล้าถอดแมสเลยนะฮะคุณบินโยฮะ ถ้าพูดขนาดนี้ผมก็ไม่กล้าถอดแมสเลยนะจ๊ะปากเหม็นนะจ๊ะ ถ้าเจอจะขอให้พูดแคนแคนแคนแขน <laughs> ตามกระแสตามกระแสนี่ดูวันๆไม่ยอมอ่านหนังสือดูแต่ TikTok แคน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 อ่านว่าไงนะ แต่เคยดูอันนี้เคยดูจริงๆแต่ว่าแค่แคนแขนแคนแคนแขนนี่เป็นไงผ่านวรรณยุกต์นะฮะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ปลามันก็ให้มาเยอะเหลือเกินไม่หมดสักทีนะฮะ ปลาเยอะก็ไม่ดีนะฮะปลาน้อยก็บ่นนะฮะเป็นคนที่เรื่องมากนะฮะ เดี๋ยวครั้งหน้าถ้าคนไลฟ์คนขายดูไลฟ์สดผมว่าเขาน่าจะไม่ขายให้ผมแล้วแหละนะฮะ แป๊บนึงขออนุญาตแบบยืดแป๊บนึง ขอ introvert สัก1 นาที ขอ1 นาที มันจะ 6:30แล้วช้าแล้วนะฮะ ไม่เคยกลับบ้านเร็วสักวัน เผื่อเบื่อกันดูผมแกะปลาเผื่อเบื่อดูผมแกะปลานะฮะ ทุกคำต้องมีพริกน้ำปลานะฮะไม่ว่ามันจะเค็มแค่ไหนมันต้องเค็มกว่าเดิมนะฮะ มันจะมีสองน้ำพริกน้ำพริกตาแดงอีกอันหนึ่ง น้ำพริกตาแดงนี่อร่อยมากแต่ผมกินตอนกลางวันแต่ว่าวันนี้ อยากกินพริกน้ำปลาก็เลยเอาพริกน้ำปลามานะฮะ เบื่อกันหรือเปล่าเบื่อกันหรือเปล่า ขอแป๊บนึงนะจ๊ะขอแป๊บนึงนะจ๊ะแต่ว่าเพื่อนๆใครจะลังกลับบ้านหรือว่าเลิกงานแล้วก็ รีบกลับบ้านกันนะจ๊ะเผื่อรถติดฝนตกนะจ๊ะ เดินทางกลับบ้านกันปลอดภัยนะจ๊ะทุกคนจ๊ะ ค่อยๆขับรถนะถึงยังไงก็กลับบ้านถึงบ้านกันเหมือนกันพร้อมกันอยู่ดีนะฮะ บำรุงไต ใช่บำรุงไตบ้างนะพี่พินโยพี่ต้องพิมพ์มาอย่างนี้นะ บำรุงไตบ้างนะฮะ มีแต่ทำลายไตนะฮะต้องบำรุงไตบ้างนะ ไม่ออกไปไลฟ์สดข้างนอกนานจะพูดคนเดียวแล้วเขินไหมคะนี่เป็นคำถามที่ดีนะต้องบอกว่าเขินแน่ๆนะฮะ มันก็จะเหมือนกับผมช่วงผมไลฟ์สดแรกๆแหละแต่ว่าผมคิดว่า ถ้าไลฟ์สดไปได้สัก10 นาทีน่าจะเริ่มแบบน่าจะเริ่มผ่อนปลนแล้วนะน่าจะ กู ก็ขยันพูดคำแบบศัพท์ที่มันแบบพูดยากๆนะผ่อนปลน ผ่อนปรงคือมันก็พูดแบบว่าน่าจะแบบหายเขินก็ได้นะแต่ทำไมสมองผมมันถึงพูดบอกว่าผ่อนปรนออกมานะฮะ มันเพราะอะไรนะฮะบางทีก็งงสมองตัวเองเหมือนกันนะ คำว่าผ่อนปรนนี่มันก็ไม่น่าจะเป็นคำที่พูดออกมาได้ง่ายๆนะฮะแต่มันกลายเป็นว่าปากมันพูดออกก่อนนะฮะสมองเพิ่งมาคิดทันนะฮะมันก็พูดผิดนะฮะ ผมว่าน่าจะ10 นาทีน่าจะละลายพฤติกรรมได้นะฮะแรกๆก็อาจจะเขินหน่อยนิดนึง ยังไงถึงเวลานั้นก็ ช่วยกันพูดคุยในไลฟ์สดด้วยนะจ๊ะ เพราะถ้าไม่พูดคุยกันผมก็จะเขินแน่ๆ หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว ฝึกบ่อยเกินตรวจสมองด่วนนะฮะผมว่าหลังๆผมจะหนักกว่าเดิมด้วยคุณนรันทิวาเพราะว่าหลังๆผมพึ่งแต่ AI นะ AI มันจะเริ่มครอบครองความแบบความลำบากในการใช้ชีวิตนะฮะมันจะทำให้ผมแบบ ไม่รู้สึกถึงการกระตือรือร้นในการหาข้อมูลแล้วนะ หลังๆผมรู้สึกว่า AI มันฉลาดมากๆอะแล้วเพิ่งมารู้จัก AI นะฮะ โคตรพลาดเลยนะฮะ ไม่ได้มาไลฟ์นานจัดใช่ฮะจริงๆไม่ได้นานขนาดนั้นนะประมาณ ก็อาทิตย์หนึ่งอะเกือบอาทิตย์หนึ่งนะฮะ แต่ว่าปกติผมไลฟ์ทุกวันเนี่ยมันก็เลยอาจจะแบบว่าไม่ชินกันหายไปนานเกินโอเคหมดแล้วหลักฐานไม่มีเก็บซ่อนไว้ในกระพุ้งแก้มแน่นอน หมดแล้วเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับยังไงก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์สดมากๆเลยนะจ๊ะแล้วก็ใครกำลังกลับบ้านก็เดินทางกลับบ้านกันดีๆนะจ๊ะจะบอกว่าตอนนี้บางนาตราดคือ มืดตรึบมืดตรึบแล้วนะฮะมืดตรึบแล้วนะจ๊ะไม่รู้ว่าใครปิดไฟหรือเปล่านะจ๊ะคือมืดมากๆเลยนะครับก็กลับบ้านกันดีๆนะครับไม่รู้ว่ามีพายุเฮอริเคนเข้าหรือเปล่านะครับก็เดินทางกลับดีๆนะจ๊ะรถลาก็ขับระมัดระวังด้วยเพราะว่าฝนอาจจะตกนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในไลฟ์สดครั้งหน้านะครับยังไงขออภัยเพื่อนๆทุกคนที่ไม่ได้ไลฟ์สดนานนะครับก็อยากให้เข้าใจว่าช่วงนี้มีคอนเทนต์หลากหลายเพิ่มเติมขึ้นมานะครับแต่ถ้าจะมีงานจะไปข้างนอกนะครับยังไงก็เดี๋ยวมีไลฟ์สดบอกก่อนแน่นอนนะจ๊ะยังไงขอบคุณพี่พินโยขอบคุณคุณเม่นขอบคุณพี่แป้งขอบคุณคุณนรันทิวาขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูมากๆเลยนะครับถ้าพูดจาไม่ถูกใจอะไรยังไงใครก็ต้องขออภัยด้วยนะครับปงปงแอดระวังคนแรกเลยนะจ๊ะ ฝนตกก็เหยียบ120นะฮะ140ผมอยู่แล้วนะฮะเป็นไงเป็นกันนะฮะ <laughs> ยอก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 ผมเปลี่ยนไปแล้วนะฮะเปลี่ยนไปต้องนานแล้วนะฮะ คุณนรันทิวาต้องมองผมใหม่บ้างนะฮะ โอเคครับเจอกันใหม่ในไลฟ์สดหน้าครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบายจ้า